น้ำ เขาถามว่าชื่ออะไรครับเขาบอกว่า Yedigun นะฮะ Yedigun กินน้ำนี้แล้ว อย่าคิดมากนะครับ อย่าคิดอย่าคิดเป็นภาษาไทยเด็ดขาดนะ Yedigun นะฮะ มัน มันไม่ดีครับ ต้องคิดเป็นภาษาตุรกีเท่านั้นนะฮะ น้ำส้ม Yedigun เนี่ยเขาบอกว่าเป็น portakal นะฮะ Portakal นี่แปลว่าส้มในภาษา ตุรกีนะครับ ผมถามเขา คิดว่า ได้อิทธิพลมาจากฝรั่งเศส เอ้ยไม่ใช่ฝรั่งเศสเอ่อโปรตุเกสเปล่าครับโปรตุเกสนี่อาจจะหมายถึงโปรตุเกส เอาส้มมาจากโปรตุเกสอะไรเงี้ย นี่วิวสวยมากจริง เพลิดเพลินมากครับ ชิมน้ำกันครับ ก็อร่อยดีครับซ่าๆ อืม อ้าว อร่อยครับ อ่าก็อย่าคิดมากครับ น้ำส้มยี่ห้อนี้ครับ Yedigun อ่า พบกันใหม่ครับกับ channel feelthai ใน YouTube สวัสดีครับ